ทุกท่านทราบไหมคะว่านกยูงเกี่ยวข้องอะไรกับกฐิน เรามักจะเห็นตอนเวลาทำพิธีกฐินเขาจะแห่พุ่มกฐินเป็นเป็นพุ่มเงินพุ่มทอง แล้วในพุ่มนั้นนะคะส่วนมากแล้วเราจะเห็นเป็นลักษณะของนกยูงเกี่ยวข้องอะไรกัน แต่โบราณมานะคะว่านางวิสาขาได้ถวายผ้าไตรจีวรในพิธีกฐินนี่แหละค่ะ แล้วอานิสงส์เนี้ยทำให้พระนางได้ครอบครองชุดมหาระดาปราสาท ชุดนี้ค่ะ ประดับด้วยเพชรนิลจินดาแก้วทองมณีทั้งหลาย อลังการมากค่ะ ตรงส่วนศีรษะจะเป็นคล้ายๆนกยูงมีปีกคลุมลงไปทั้งตัวถึงข้อเท้า ชุดนี้ก็สวยมากเลยนะคะ เป็นรางวัล เป็นกำลังใจของผู้ที่ทำความดี เป็นคตินั้นนะคะ ที่ให้ระลึกถึงนกยูงกับกฐิน กฐินจะมีแค่หนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษา ซึ่งใกล้ที่จะถึงแล้วนะคะ วันที่เจ็ดนี้เองค่ะ จะเป็นวันออกพรรษา หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นค่ะ ก็จะเป็นวันตักบาตรเทโว วันนั้นก็จะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ มาโปรดพุทธศาสนิกชน หลังจากที่ได้เทศให้กับพระพุทธมารดาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงมายังโลกมนุษย์ เราก็จะเห็นเป็นบันไดยาวๆ แล้วก็มีพระเดินลงมาเยอะๆในแต่ละวัดที่เขาจะมีจัดพิธีนะคะ ตักบาตรเทโว ลองไปหาดูนะคะว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน ตักบาตรเทโวที่ไหน ก็เม้นมาคุยกันได้นะคะ